คลิปนี้มีคำว่านะคะกี่คำ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูแนคนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเตรียมหน้าเล็บแล้วก็ตัดหนังก่อนที่เราจะเริ่มการทาสีแล้วก็ต่อเล็บ พี วี ซี นะคะ เรามาเริ่มกันได้เลยจ้า ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการเตรียมหน้าเล็บนะคะ ลบความมันบนหน้าเล็บของลูกค้าออกนะคะ ไม่ให้มีความมันเพื่อป้องเพื่อเพื่อให้สีเจลแล้วก็ พี วี ซี ที่เราติดอยู่ได้นานนะคะเราก็จะตะไบไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้จนครบทุกสิบนิ้วนะคะ แล้วก็จะมาขึ้นขั้นตอนต่อไปได้เลยจ้าค่ะ step ต่อไปก็จะเป็นวิธีการดันหนังนะคะ เราจะลงน้ำยาดันหนังเพื่อให้หนังที่เราจะดันขึ้นนิ่มนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่เจ็บค่ะ ทาไปจนครบทุกสิบนิ้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาดันหนังที่ค้างอยู่บนหน้าเล็บนะคะ เพื่อให้สีติดทน ดันขึ้นค่ะหลังจากที่เราดันหนังเสร็จแล้วเราจะเช็ดหน้าเล็บออกนิดนึงนะคะ เพื่อเราจะดูส่วนที่เราต้องตัดค่ะ ตัดไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ตัดเข้าลึกนะคะนะคะ ก็จะเป็นนิ้วที่เราตัดหนังไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้หน้าเล็บที่กว้างขึ้น แล้วก็สะอาดขึ้น ก็จะ เหมาะกับการใช้งานได้ง่ายนะคะ ทาสีได้ง่ายค่ะวันนี้ก็จบ step การเตรียมหน้าเล็บแล้วก็ตัดหนังนะคะรอติดตาม อี พี หน้านะคะ